สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง BIOME TAIGA กันนะครับ ซึ่งเป็นป่าสนเขตหนาวที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันจะมีลักษณะอย่างไร และมีสัตว์อะไรอาศัยอยู่บ้าง มาหาคำตอบกันเลย BIOME TAIGA เป็นป่าสนขนาดใหญ่ที่ปกคลุมพื้นที่ตอนเหนือของซีกโลก เช่น รัสเซีย แคนาดา และสแกนดิเนเวีย สภาพอากาศหนาวจัดในฤดูหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะถึงลบห้าสิบองศาเซลเซียสเลยทีเดียว หิมะปกคลุมเป็นเวลาหลายเดือน ฤดูร้อนสั้นมากประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ดินในไทก้ามักเป็นดินเปรี้ยวและมีสารอาหารต่ำ เพราะอุณหภูมิต่ำทำให้ซากพืชย่อยสลายช้า แม่น้ำและทะเลสาบบางแห่งในไบโอมนี้อาจจะกลายเป็นน้ำแข็งในช่วงฤดูหนาว พืชหลักใน BIOME TAIGA คือ ต้นสน เช่น สปรูซ เฟอร์ และไพน์ ซึ่งมีใบเป็นเข็มและเคลือบด้วยขี้ผึ้งเพื่อป้องกันการคายน้ำ ต้นไม้ในไทก้าส่วนใหญ่มักจะมีทรงแหลมและใบไม้ร่วงในฤดูหนาว เพื่อช่วยให้หิมะร่วงลงได้ง่ายและไม่ทำให้กิ่งหัก สัตว์ที่พบใน BIOME TAIGA ได้แก่ หมาป่า และหมีสีน้ำตาล ซึ่งเป็นนักล่าในระบบนิเวศ กวางมูส และกวางคาริบู ที่สามารถกินเปลือกไม้และมอสได้ในฤดูหนาว นกฮูกหิมะ และกระต่ายขั้วโลก ที่ขนเปลี่ยนเป็นสีขาวเพื่อพรางตัวกับหิมะ สัตว์ในไทก้ามักจะมีขนที่หนาและไขมันที่สะสม เพื่อช่วยให้รอดจากความหนาวเหน็บ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ BIOME TAIGA ขอบคุณที่รับชมครับ